โอ้โหราชาขาดมงกุฎครับผมน่าจะใช่นะปั๊บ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 นี่วาดให้เป็นแบบนี้เอาเฮ้ยแป๊บหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บเอาไม่ได้ล่ะเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะปันนะครับกับเกม Draw One Part ใช้สมองวาดรูปแก้ปัญหานั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะต้องคิดดูนะครับว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่นี่ยังขาดอะไรกันบ้างคล้ายๆกับเกม Just Draw ที่เราเพิ่งเล่นกันไปนะครับผมแม่เป็นเกมวาดรูปใช้สมองกันอีกแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้นะครับจะสามารถวาดภาพแก้ปัญหากันได้หรือไม่หรือว่าจะปวดหัวกันขนาดไหนนะครับผมก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋นี่ในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมอย่าลืมกดกันนะถ้าพร้อมกันแล้วก็เริ่มเล่นกันเลยเริ่มมานี่เราจะเห็นเก้าอี้ตัวหนึ่งที่ขานะครับหายไปนี่โอ้โหเป็นเหมือนดินสอครับผมเราจะเติมขาให้แบบนี้เฮ้ยยอดเยี่ยมเลเวลที่สองโอ้โหโคตรจะง่ายเชอรี่ที่อีกผลหนึ่งนี่หายไปไหนก็ไม่รู้ปั๊บปั๊บแม่สวยงามไหมล่ะ <laughs> ปะ ต่อไปโอ้โหโดนัทที่ไม่มีรูตรงกลางเขียนเข้าไปปั๊บสุดยอดเริ่มมานะครับยังเป็นแบบว่าง่ายๆธรรมดาฮึนี่มันอ๋อเป็นดาวนี่เองปื๊ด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 นี่ฝีมือการวาดดาวของเราชอบเกมนี้ไหมเอ่ยถ้าชอบนี่อย่าลืมไปให้คะแนนเกมนี้กันนะนอนต่อไปอุ๊ยนี่มันเหมือนจะเป็นกระทะที่ไม่มีด้ามจับนี่จัดให้ครับผมใหญ่ๆไปเลยโอ้ยของจริงนี่อันเล็กนิดเดียวโอ้โหเอ้ยจะดูทีวีนี่ทำไมเปิดไม่ติดสายไฟมันขาดอยู่ไงล่ะเพื่อนมาต่อให้ครับผมเย่ได้ดูฟุตบอลแล้วโอ้โหแก้วกาแฟที่ไม่มีหูจับท่าทางจะร้อนน่าดูนี่ทางไหนเอ่ยน่าถูกต้องครับผมแม่ทำไมเกมนี้มันง่ายขนาดนี้สี่ลบสองนะครับเท่ากับสองนี่แล้วมันเท่ากับหกได้ยังไงอ๋อรู้แล้วนี่เครื่องหมายบวกครับผมโอ้โห คิดอะไรซับซ้อนขนาดนี้เบอร์เกอร์ที่ไม่มีขนมปังด้านบนมันก็ไม่ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นี่โคตรจะใหญ่ฟรึบสุดยอดเลเวลสิบกันแล้วบีบแปรงสีฟันกันเถอะนี่ปึ๊ดปื๊ดให้เป็นแบบนี้โอ้โหสวยงามเลเวลสิบเอ็ดนี่มันตัวยิ้มใช่ไหมเอ่ยปึ๊บอ่าพระอาทิตย์สดใสเอาละนี่ก็คือแปรงทาสีที่ไม่มีขนนี่เราจะวาดให้มันครบถ้วนโอ้โห เฮ้ยคนบ้าอะไรวะเนี่ยเล่น surfboard แต่ว่าไม่มีไม้กระดานใช่ไหมปั๊บ เฮ้ยขี่ฉลาม <laughs> อุ้ยโคตรจะเท่อือหือขาแว่นมันหักมาเราจะแต่งเข้าไปให้เอาเฮ้ยแป๊บหนึ่งปึ๊บอ่าเรียบเรียบพอแป๊บแป๊บนี่เดินทางมาถึงเลเวลที่สิบห้ากันแล้วน่าสงสารตุ๊กตาหมีตัวนี้เหลือเกินนี่เดี๋ยวเย็บขาให้สุดยอดเอ๊ะนี่มันตุ๊กตาหิมะดูเหมือนจะขาดอะไรไปนะน่าจะเป็นหมวกครับผมนี่ไม่งั้นนี่ไม่สวยงามอุ้ยเป็นถังแบบนี้ก็ได้นะเอาละโอ้โหเลื่อยเป็นเลื่อยที่ไม่มีความคมเอาซะเลยนี่เราจะต้องทำให้เป็นแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแหลมคมครับผมป่ะจักรยานไม่มีล้อโอ้โหเกมนี้นี่เบาสมองดีเหลือเกินป๊าบวาดยังไงก็ได้สุดยอดเป็นดาบที่นี่ปักอยู่ในหินหรือเปล่าเอ่ยฟึบโอ้โหดาบในตำนานนะครับเลเวลยี่สิบกันแล้วบ้านนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะว่าขาดกระจกครับผมเออเท่านี้ก็พออุ้ยมีเจ้าแมวเหมียวซะด้วยเอาละเลเวลยี่สิบเอ็ดนี่มันเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งกิโลสองกิโลสามกิโลอ๋อสังเกตจากจุดด้านบนนะครับนี่ป๊าบถูกต้องไม่ยากไม่ยากอะโวคาโดที่ไม่มีเม็ดงั้นล่ะนี่เดี๋ยวเติมเข้าไปให้เรียบร้อยป่ะกังหันที่ไม่ครบสมบูรณ์นี่ครับผมปั๊บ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 อื้อ <laughs> แม่อะไรมันจะง่ายดายขนาดนี้โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ยเราควรจะต่อท่อใช่ไหมเอ่ยให้เป็นแบบนี้เออเป็ดน้อยเล่นน้ำเลเวลยี่สิบห้านะครับไม่ต้องบอกก็รู้ว่าขาดจานครับผมแม่ใส่อะไรมาก็ไม่รู้ปรืบน่ากินเหลือเกินสเต็กกับมันฝรั่งเอาละโอ้โห รู้สึกว่าตรงนี้นี่น่าจะมีเอ่อแป้นพิมพ์นะครับหรือว่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ๋อเป็นโน้ตบุ๊กนี่เองตอนแรกนึกว่าแท็บเล็ตนี่อะไรเอ่ยลองวาดแบบว่าแบบนี้นะครับเอ้าเป็นไหนะครับผมวาดมั่วๆได้เฉยเลยกีตาร์นะครับเอ้าแล้วไม่มีตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยเออโอ้โหอะไรเนี่ย วาดแค่เส้นเดียวนี่ก็สามารถผ่านได้ครับผมดูนะครับอืมวาดภาพเหมือนแต่ว่าตะกร้าไม่มีหูได้ยังไงเล่าเอาละเลเวลสามสิบครับผมอยากจะไปเอาแครอทเหลือเกินอ๋อต้องประมาณนี้ใช่ไหมเอ่ยปรึบนี่ยอดเยี่ยมแม่ปริศนาที่ยังไม่ค่อยยากนะครับอุ้ยนี่มันมังกรสองหัวเดี๋ยวเราจะวาดให้ออกมาสวยงามครับผมแฮ่ นี่ข้าคือเพื่อนของแก <laughs> เจาะอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดอืมนี่มันเป็นคิวปิดรู้สึกว่าปีกนี่จะหายไปข้างหนึ่งเอาละเราจะวาดให้ครับผมป๊าบสมบูรณ์ต่อไปก็อืมดูเหมือนว่าจะเป็นพลั่วนะนี่โอ้โห แบบนี้นี่ละเพื่อน ไว้สำหรับการขุดดิน มาเลเวลสามสิบสี่ต้นไม้แห้งๆงั้นเหรอนี่เราจะแต่งเติมนะครับให้เป็นแบบว่าสวยงามแบบนี้เฮ้ยจ๊บโอ้โหโคตรสมจริงแม่ใบไม้ของจริงเลยนี่หว่าเอาละคุกกี้ที่โดนกัดหายไปเติมเต็มครับผมโอ้โหชิ้นใหญ่กว่าที่วาดอีกนะนี่ก็คือโทรศัพท์ที่ไร้สายนะครับผมอ่าเราจะทำสายให้เป็นแบบนี้เออขดขดมาด้วยเลเวลสามสิบเจ็ดกันแล้วอยากจะไปเอาสมบัติแบบนี้ได้ไหมเอ่ยไม่ได้เราขับเรืออยู่เราควรจะอ้อมมาตรงนี้ครับผมนั่นแหละไม่มีอะไรยากโอ้โห นี่ก็เป็นดาบของอัศวินนะครับปืดปืดอ่าประมาณนี้ฟ้าบสวยงามนี่สมจริงนี่อะไรเนี่ยลูกโป่งงั้นเหรอปึ๊บไม่ใช่นะครับปึ๊บเอาหัวใจเฮ้ยเส้นเดียวก็ผ่านได้โอ้โหไอติมที่โดนกัดไปแล้วนะครับมาเติมเต็มป๊าบอืมน่ากินเหลือเกินสอดไส้รสวานิลาโอเคครับผมครัวซองเอบันขาดอะไรเอ่ยนี่ก็คือผ้าที่ไม่เต็มงั้นล่ะไม่ใช่นะครับผมวาดอะไรกันดีนะขนมปังปุ๊บก็ไม่ใช่อะไรที่ใช้กินกับขนมปังนะครับอืมหรือว่าจะเป็นกาแฟครับผมมาลองวาดเป็นถ้วยแบบนี้เออมีหน้าล่ะมีไอน้ำซะด้วยโอ้โหอะไรเนี่ยไอสไตล์งั้นล่ะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเอ่ยคิดไอเดียออกไม่ใช่นะครับหรือว่าแลบลิ้นเอ้าจริงด้วย <laughs> เหมือนที่เคยเห็นในรูปมาต่อไปก็คือหลอดไฟนี่ต้องมีด้านในแบบนี้ขดลวดครับผมโอเคนะครับนี่ก็คืออะไรเอ่ยลับสมองงั้นล่ะสิบสี่บวกเท่าไหร่ถึงจะเป็น สามสิบสามปึ๊บเออคิดแบบรวดเร็วเอาละโอ้โห แบบนี้นี่เราควรจะจัดฟันนะครับนี่แบบนี้ครับผมปั๊บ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 จัดฟันเออฟันสวยต่อไปก็อู้กุญแจครับผมนี่ต้องมีด้ามไว้สำหรับการบิดครับผมผ่านได้แบบชิวๆนะครับเกมนี้เอถ้าแบบนี้นี่ควรจะแบบไหนเอ่ย X งั้นล่ะหรือ O ไม่ได้ครับผมอ๋อนี่ไงชนะแล้วเออตอนนี้ก็โอ้โหเป็นเก้าอี้ที่ไม่มีฐานด้านบนเติมเต็ม ไหนดูสินี่มันกางเกง เอหรือว่าต้องมีซิปไม่น่าจะใช่นะด้านบนนี่เหมือนจะเห็นเป็นรอยใส่เข็มขัดนะครับลองแบบนี้ดูสิปึ๊บเออเข็มขัดจริงด้วยเลเวลห้าสิบกันแล้วโอ้โหคราวนี้นี่ไม่มีแครอทตรงจมูกได้ยังไงเอาเฮ้ยแป๊บหนึ่งปั๊บอ่าเส้นเดียวก็ได้นี่ก็คือฮอทดอกที่เราควรจะบีบซอสนะครับผมให้เป็นประมาณนี้เออเหมือนที่เคยเห็นเอาละโอ้โหราชาขาดมงกุฎครับผมน่าจะใช่นะปั๊บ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 นี่วาดให้เป็นแบบนี้เอาเฮ้ยแป๊บหนึ่งปึ๊บปึ๊บปั๊บเอาไม่ได้ล่ะ เฮ้ย เออ วาดแบบนี้นี่เอง เอาละต่อไปนะครับ จะใช้น้ำหมึกในการเขียนจดหมายครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บเอาไม่ใช่ล่ะ อืม อ๋อ กระดาษมันขาดอยู่ มีเงาบอกด้วย โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็นหูฟังที่ไม่มีสายครับผม โอเค รองเท้านะครับ ไม่มีผืน เออ จะใส่ได้ยังไง นี่มันขาดอะไรเอ่ย พื้นถนนหรือเปล่านะ ไม่น่าใช่ เกมนี้นะครับ เมื่อเราปล่อยเส้นปุ๊บ มันจะหายไปทันที เราจะต้องวาดให้อยู่ภายในหนึ่งเส้นนะครับผม ไฟหน้า ปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่ใช่ หรือว่าจะเป็นหมวกกันน็อกนะครับ มาขับมอเตอร์ไซค์ เออ จริงด้วย เฮ้ย กว่าจะได้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่ก็คือไพ่ที่แม่ตั้งแบบนี้ อ๋อ ไม่มีข้างล่างนี่ จะอยู่ได้ยังไง เดี๋ยวก่อน เออ ต่อไปก็ ท่าทางจะเครียดน่าดู นี่ มีหน้าจอแบบนี้ครับผม เออ โอ้โห อุ้งเท้าของแมว มา เดี๋ยววาดให้ครับผม ปั๊บปั๊บ เป็นไง ฝีมือการวาด สวยไหมล่ะเพื่อน <laughs> ต่อไปก็เลเวลหกสิบ เป็นเอ่อหอยทากที่ไม่มีกระดองนะครับ เราก็ต้องวาดให้แบบนี้ เอาไม่ใช่ล่ะ ลองเป็นแบบว่าเล็กๆนะครับผม เออ ได้ด้วย แม่ตัวไม่ใหญ่ประมาณนี้พอ อุ๊ย นักตกปลา นี่ ลองวาดเบ็ดตกปลาครับผม เอ้า เป็นปลาเฉย <laughs> เฮ้ย ต่อไปก็ โอ้โห เครื่องบิน ไม่มีคนขับ วาดให้ครับผม ไม่ใช่นะครับ เอ๊ย ยังไงกันดี หรือว่าจะเป็นเครื่องบินที่ อ๋อ ประมาณนี้ไม่เอ่ย นี่ มีสองชั้น เออ แบบนี้แหละที่เคยเห็น ต่อไปก็จักรยานที่ อืม ขาดอะไรไปนะข่าวนี้ โซ่ครับผม มาแบบนี้ ป๊าบ อ่า เป็นจุดที่โคตรจะละเอียดนะครับ นี่มันเจ้างูนะครับ ที่ต้องมี อ่า ขลุ่ยสำหรับการเป่าใช่ไหมเอ่ย หรือว่าไม่ใช่วะ เอ๊ย ยังไงกันนะ อุ๊ย อ๋อ เป็นงูเห่านี่เอง แม่ ต่อไปก็คือ จุนมสำหรับเด็กปุ๊บ ประมาณนี้ นี่ก็คือตู้เซฟที่ไม่มีที่ปิด เอกสารนี่หายไปหมดครับผม โอเค โน้ตบุ๊กที่ไม่มีหน้าจอ <laughs> โอ้โห ถ้าแบบนี้นี่ เราควรจะ นี่ ลูกนี้ตีเข้าไป ใช่หรือเปล่าเอ่ย หรือว่าถุงมือ ปุ๊บ เออ เลเวล หกสิบเก้า นะครับ นี่ ทิชชู่อย่างแน่นอน ป๊าบ โอเคนะครับผม แม่สำหรับใน part นี้นี่ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เล่นไปเล่นมานี่เพลินๆนะครับ มาถึงเลเวล เจ็ดสิบ กันแล้ว ก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม หรือใครที่อยากจะไปเล่นเองนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนหน้าของเกมนี้นะครับ ในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ